เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผู้ชมครับวันนี้รายการบ้านนี้มีมีคนห่วงใยนะครับซึ่งเป็นรายการที่นำชาวมือบนนะมาพบกับชนชาวมือล่างก็คือเด็กกำพร้านะครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาที่จังหวัดนราธิวาสนะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านฮาลาบาลานะหรือที่นี่เขาเรียกกันบ้านบาลา นะซึ่งอยู่ที่ตำบลละจุโละจูด อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะซึ่งเราอยู่ใกล้กับ น้ำตกสิรินธรนะแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ฮาลาบาลานะครับซึ่งเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาผู้ชมไปพบกับครอบครัวกำพร้าที่ เสียทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะแล้วก็อยู่กับคุณยายนะที่ อายุมากนะมีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่มีรายได้นะเขาอยู่กันยังไงเรื่องราวของเขาจะเป็นไงเดี๋ยวผู้ชมตามผมมานะครับ ครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวจะมาจี นะครับเชิญตามผมมาเลยนะครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดครับท่านผู้ชมครับภารกิจการลงลงเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าที่ นราธิวาสนะครับวันนี้มาเป็นวันที่สิบสองของเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมาที่บ้านบาลาฮาลานะครับจังหวัดนราธิวาสบ้านนี้มีเด็กกำพร้าอยู่ด้วยกันสามคนครับคนแรกคือเด็กชายมุฮัมมัดอาซูวันนะครับจะมาจีนะครับอายุสิบสามปีคนที่สองเด็กหญิงอัสลีนาอายุเก้าปีครับจะมานีมาจีเหมือนกันนะครับคนที่สามคือเด็กหญิงอารีฟาอายุห้าปีครับ บ้านนี้ อยู่ที่ที่นี่นะครับยี่สิบทับหกหมู่ห้าเรียกว่าบ้านบาลาฮาลานะครับตำบลโละจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับ คุณพ่อคุณแม่ได้เสียชีวิตเดี๋ยวมีรายละเอียดต่อไปเชิญเรียนเชิญครับ
จะจะให้โต๊ะ ได้เล่าเหตุการณ์ตอนที่คุณแม่เขาเสีย
ให้ให้ให้ผู้ใหญ่ถาม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ถาม
ใครเสียก่อน
Mak tanya ayat tu mudah dia dah mati lagu mana, mati lagu mana. Dia lagi.
Mati
Ha.
mati beranak.
Bo anak tu
Mat.
mati lalu.
Nah, nah.
Dah. Ah, lepas tu dah.
Hmm, mat ni
Bo mati tu pia pegang hok budak tiga orang ni.
ผู้ใหญ่ถ่ายทอดเป็นภาษากลาง
Hmm.
คือพอพ่อแม่เสียเนี่ยอ่าพอพอแม่เสียเนี่ยอ่าพ่อเลยมาฝากเลี้ยงให้กับยาย
อ่าคือ
อยู่พอได้สักพักหนึ่งอ่าก็พ่อทิ้ง
อืม
พ่อทิ้งเนี่ยพ่อไปได้มีเมียใหม่ที่ประเทศมาเลเซียและเกิดอุบัติเหตุพ่อก็
เสียที่มาเลเซีย
อยู่ อยู่สักพักหนึ่งน่าจะไปเสียชีวิตที่มาเลเซียเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยภาระอยู่ให้กับครอบครัวท่านอ่ามาดอ
อืม ให้จบอืม
เลยเป็นคนรับผิดชอบคนเดียวและมีน้าชายอยู่คนนึงที่คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
แล้วก็การดูแลเนี่ยครอบครัวจะมาจีนเป็นครอบครัวที่ว่าค่อนข้างจะลำบากแต่ผมเพิ่งมาทราบวันนี้ว่าพ่อเสียชีวิตแล้วจริงๆ
อืม
อืม
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืมอืม
พ่อเสียชีวิต
อืม
ยังนึกว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามาถามวันนี้ว่าพ่อเสียชีวิตแล้วเพิ่งทราบวันนี้เองเพราะว่าเขาห่างอยู่จาก
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเลยก็ไม่ได้รู้ปัญหาเรื่องครอบครัวเนื่องจากว่าเรารู้แต่ว่าแม่เสียชีวิตนั่นคือก็ทางผู้นำชุมชนเนี่ยพอจะทราบอยู่ว่าแม่เสียชีวิตแต่พ่อเนี่ยเนื่องจากไปหลายหลายปีสิบกว่าปีแล้ว
อ่า ครับ อืม อืม
เลยเนี่ยเพิ่งมาทราบวันนี้ว่าเสียชีวิตครับผม
ครับโต๊ะโต๊ะชื่ออะไร
อ่านาโรโม
นะ
อ่า มาเด
Fatimah.
อ่าปาติโม
ฟาติเมาะนะ
อ่าปาติโม
ฟาติเมาะฟาติเมาะนะ
อ่า แม่เสียเนี่ยคือพอท้องคนที่สองเนี่ยคนสุดท้าย
คนคนคนเล็กคนสุดท้องอ่าคนที่สามอ่ะ
คนเล็กไอ้คนเล็กเนี่ย อ่า penyakit kampung lah ada ni lidah ni
Penyakit buah pinggang.
อ่า penyakit โรคไต
เป็นโรคไตอ๋อ
เป็นโรคไต พอคลอดเขาเนี่ยเขาแม่ก็เสียเลย
อ๋อพอคลอดเสร็จก็เสียเลย
ออกเลยพอออกจากท้องเนี่ย
ก็แม่ก็เสียเลยอ๋อ
แม่ก็เสียเลยอ่าคือ
อืม
Tujuh bulan sekali tiga perak.
เป็นเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของโต๊ะคนที่เสียเนี่ยแม่เขาเนี่ยแม่เด็ก
อ่า mula Rida ni mat umur anak yang apa? Ada kori Rida คนที่สองdah
Ah.
ตำรวจคนที่สอง
Eh, tiga.
อ๋อ
Oh tiga.
Ha.
Ya ah
อ๋อคน ที่สามอ่ะ
Tiga ha.
ah tak ada.
Ha, tiga.
Ah คนที่สามนะ
อ๋อ วันวันวันที่แม่ของเด็กเสียเนี่ยโต๊ะรู้สึกยังไง
Ah, dia tanya kata mau mula
อืม
ah mula mek mati Rida mati ni tak?
Hmm.
Ada suara lagu mana? Dia tanya.
Serah, serah itulah duk serabut lah duk pera dia ni.
Ah เขาบอกมีความ
Nong tak ada orang duk itu kan.
อ่า
อืม
Duk pera dia,
คือลำบากแหละว่าพอแม่
duk duk pera dia ni.
เสียเนี่ยภาระก็ตกอยู่ที่โต๊ะอยู่คนเดียว
อืม อืม
เลยก็แกก็หัวใจกระบงกระวายนะว่า
Hmm.
ต้องรับภาระ
อืม
อยู่สักพักหนึ่ง
Tak ada orang duk itu gapo duk.
ไม่มีคนดูแล
Hmm.
คือหลานก็ยังแบเบาะอยู่นะ
แบบบอกเมื่อก่อนเนี่ยตอนมีสามีท่านอยู่ท่านก็ดูแลพอตอนนี้สามีแกก็เสียชีวิต
Hmm.
ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ไปแล้ว ก็เลยตกภาระอยู่ที่แก กับน้าคนหนึ่งอ่ะ
อืม อืมอืม
อ่าลูกคือคนสุดท้องน่ะที่ต้อง เคยจนจือครอบครัวอยู่
ครับ
โต๊ะอายุเท่าไหร่
Ada mau apa dah?
Enam puluh dua dah.
หกสิบสอง
หกสิบสอง
แล้วก็อาชีพอะไรของโต๊ะ
เราทำสวนนิดๆหน่อยๆนะ
เลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานนะเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานแหละ เออ
ได้รายได้จากใครโต๊ะ
เออรายได้ก็จากน้าคนเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ที่ภาระอยู่เนี่ย
อืม
อืม
ได้จาก
แกก็ไม่ได้ทำงานอะไรก็เจ็บหัวเข่าเจ็บอะไร
อ่า
เป็น
Hmm, ni tengok ni ni.
เบา อ่า
Hmm, hmm, hmm.
อ่าอ่าอ่า
Oleh jalan ni sakit ni.
อยาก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 ให้ เกิดมีคนคนเขาชมทีวีอยู่
อ่า
อยาก ถ้าจะเขาช่วยอยากให้เขาช่วยอะไร
อ่ามาดูก็อยากเดี๋ยวก็อยากฉันได้รับปองภาษานี้
อืม
อ่าอย่าไทยเถอะทอทะ lebih
อ่ายาตีมทีวียา
dak dak kata minta tolong gapo ah
ตีม
Hmm.
pihak mungkin tolong gapo tu ada kaya tak terima kasih dia kau mai tolong hari ni kaya
Terima kasih banyak lah <laughs> hari ni.
อื ม
ah
Tak itu.
อยากให้ช่วยอะไรอยากให้ช่วยอะไร
Nak
Hmm, dia nak minta tolong gapo, mana minta tolong gapo.
Nak minta tolong <laughs> nak payah nak makan itulah, tak nak buat kerja tak boleh. Ni lama tak naik tembok ni.
อ่า คือความลำบากก็เรื่องกับอ่าเรื่องอาหารเรื่องการการกินนี่แหละเพราะมัน
Bulan sebelah, bulan sebelah, bulan sebelah empat tiga.
อ๋อ
ลำบาก
Tak tak boleh nak jalan.
คือเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
Tak boleh nak jalan lagi.
ทุนการศึกษา
ทุนการศึกษา
ครับผู้ใหญ่วันนี้เรามาที่บ้านบาลาเนี่ยนะเนื่องจากเรามี ผู้ที่นำทางเรามานะมาเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าซึ่งเราได้รับการต้อนรับอย่างดีนะจากผู้ใหญ่ซับรีนะแล้วก็วันนี้ท่านก็พา เราลงพื้นที่มาถึงบ้านครอบครัวกำพร้านะที่ มีโต๊ะฟาติมอเนี่ยเป็นผู้ดูแลเด็กกำพร้าถึงสามคนนะยังเล็กอยู่เลยนะ แล้วก็ความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างถือว่าเป็นคนยากจนนะฮะ ก็อยากจะให้ผู้ชมได้พบกับผู้ที่นำพาเรามาคือผู้ใหญ่ซอบรีครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบาลานะฮะ แล้วก็เป็นเขาเรียกผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะห้าสมัยแล้วนะครับ อยากให้ผู้ใหญ่ได้ให้สลามผู้ชมแล้วก็เล่าถึงครอบครัวนี้ทั้งหมดแล้วก็ความต้องการที่เขาต้องการเชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมนายมะอาหุมรียูนุเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ห้าบ้านบาลาตำบลละจุดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสคือวันนี้เนี่ยได้ พา ท่านมูลนิธิคณะมูลนิธิเนี่ยมาดูครอบครัวครอบครัวครอบครัวหนึ่งชื่อเป็นเป็นครอบครัวของจะมากีคือเป็นครอบครัวที่มีค่อนข้างจะครับครอบครัวครอบครัวค่อนข้างจะลำบากมากเพราะว่า มีโต๊ะกับน้าชายเป็นผู้ดูแลเนื่องจากว่าสภาพตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็ราคาผลไม้ต่างๆราคายางก็ตกต่ำเลยก็ทำให้ครอบครัวจะมาจีนเนี่ยเป็นครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะลำบาก เป็นค่อนข้างต้นของของหมู่บ้านเลยต้อง เด็กตอนนี้คือเด็กตอนนี้เนี่ยคนโตเนี่ยยังเรียนอยู่มมสองมสองเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าใครที่มีจิตศรัทธาบริจาคเนี่ยเขาบริจาคผ่านครอบครัวได้เพราะว่าอย่างน้อยนี่เนี่ยโต๊ะเป็นคนดูแลโต๊ะก็อายุหกสิบกว่าแล้วก็ยังดูแลตัวเองก็ไม่ไหวแล้วคือก็มียังยังมีโต๊ะยังรับภาระทั้งสามท่าน สามทั้งสามคนสามสามคนเนี่ยคนเล็กยังอายุประมาณอยู่อนุบาลสามสามห้าปีอยู่ครับตอนนี้เนี่ยครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ว่าอยู่ที่ค่อนข้างลำบากเพราะว่าภาวะภาวะกับเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้ก็ มีความลำบากครับขอ เรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขอ ผ่านมูลนิธิก็ได้ผ่านมูลนิธิ ขอรับบริจาคหรือว่าทุนการศึกษา เป็นให้แก่น้องๆที่นางโต๊ะปาติมอนเป็นคนดูแลนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทางมีการช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับผม
ครับผู้ชมครับ วันนี้ มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับมาเยี่ยมเยียนครอบครัวของโต๊ะฟาติมอฮ์นะที่ที่มีเด็กกำพร้าถึงสามคนนะแล้วก็วันนี้มีท่านผอ.รอสลันนะเป็นผอ.โรงเรียนเทพประธาน
ไทยยืนยง
ไทยยืนยง นะแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่บ้านซับรีนะแห่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่บ้านบาลาแห่งนี้นะครับนำพวกเรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็เราก็ได้ ให้ท่านผอ.รอสลันนะเป็นตัวแทนของมูลนิธิศรัทธาชนนะมอบสิ่งของพร้อมปัจจัยนะให้กับครอบครัวกำพร้าครอบครัวจะมาจีนะครับวันนี้นะครับ
ก็ได้ อ่านี่สิ
อ่าเดี๋ยวให้โต๊ะ ให้โต๊ะได้ดีมากระเซ็นหน่อย
Ada terima kasih kamu
ให้โต๊ะอ่าขอบคุณหน่อย
Terima kasih.
อ่า
dengan kamu ada terima kasih banyak.
<laughs> Terima kasih.
อ่า
Terima kasih banyak. <laughs>
ครับ
Saya itu betul tak eh.
Hmm.
อ่า
อ๋อเดือดกันเลย
Terima kasih banyak.
อ่าครับ
Terima kasih dulu.
Kita tu dah.
Hmm.
Negeri ada seribu lima ni bagi dia lah.
Ha, terima kasih banyak.
หลังจากนี้ lepas ni dia จะเข้า ประชุมเรื่องทุนอีก
อ่าเดี๋ยว
น่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาทุนอีกทีหนึ่ง
พิจารณา
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวพอสังเขปนะของครอบครัวจะมาจี นะซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านบาลานะหรือเขาจะเรียกกันฮาลาบาลานะซึ่งอยู่ใกล้กับ อุทยานแห่งชาติ ฮาลาบาลานะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอแว้งนะจังหวัดนราธิวาส นะครับก็เป็นครอบครัวที่น่าสงสารครอบครัวหนึ่งนะที่มีลูกกำพร้าสามคนนี่ยังเด็กๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ โต๊ะฟาติมอเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลซึ่งตัวเองเนี่ยไม่มีรายได้เพราะตัวเองก็มีโรคนะอายุก็มาก นะครับแต่คนที่ คอยดูแลอยู่ก็เป็น พี่ชายของหญิงม่ายนะซึ่งครอบครัวเนี้ยนะฮะเป็น ครอบครัวที่ทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะทางรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะมา นำเสนอให้ผู้ชมได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือครอบครัวกำพร้านะครับก็สามารถที่จะโทร ศัพท์นะเบอร์ที่อยู่หน้าจอข้างล่างนี้นะครับหรือจะโทรที่เบอร์สายด่วนศรัทธาชนก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สามและวันนี้นะผู้ที่มาร่วมเยี่ยมเยียนก็คือคณะกรรมการบริหารมูลที่ศรัทธาชนนะอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอายุปิ่นทองอยากให้คุณอายุได้ พูดถึงครอบครัวนี้แล้วก็ เรามีโครงการยังไงนะถึงได้มาถึงนี่ครับ
ครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย แนมเรามีการมอบทุนการศึกษาที่อำเภอแว้งทุกสัปดาห์อยู่แล้วไอ้ทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่เราได้รับการประสานงานจาก ท่าน ผู้ใหญ่บ้าน
ซอบริ
บ้านล็อ ตำบลล็อจูดนะนะ
รถจุด
ฮะ บนล็อจูด อำเภอ
แหวง
แว้งจังหวัดนราธิวาสซึ่งอยู่ในเขต อันรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ซึ่งก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะเราเมื่อเช้านี้เราได้เมื่อคืนนี้เรานอนที่นี่กัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเราต้องเดินทางมาไกลก็เลยจะมาดูซิว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไง
ครับ
เผื่อพี่น้องอยากจะมาเที่ยวกันนะ มาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและอย่างที่เราลืมไม่ได้คือเรามีภารกิจที่จะต้องมาเยี่ยมเด็กกำพร้าที่นี่ด้วยก็เลยเดี๋ยวยังมีอีกสองบ้าน
ครับ ครับ
นะครับที่เราจะไปเยี่ยมกันที่นี่ ก็ พี่น้องก็คงได้เห็นจากวิดีทัศน์วิดีโอที่พี่น้องได้ได้ชมไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปแล้วเนี่ย
ได้ชม ครับ
นะครับว่าเด็กกำพร้าเนี่ย กำพร้าทั้งพ่อและแม่นะ
อืม
อยู่กับโต๊ะ
ครับ
นะก็ ชาลอก็คงจะได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือกัน
ครับ
นะครับให้เด็กๆได้เรียนหนังสือ ได้มีการศึกษาที่ดีนะครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยละกันนะครับได้ช่วยช่วยเหลือกัน
ครับ ครับ
นะครับบริมรอดครับ
ครับก็น้องคนโตเนี่ยน้องอาสุวรรณเนี่ยนะก็ถือว่าเรียนดีนะเพราะว่าเมื่อกี้สอบถามนะก็บอกว่าเขาเนี่ยเกรด สามจุดห้า นะฮะเพราะนั้นก็ถือว่า เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะแต่ยังขาดทุนทรัพย์นะวันนี้ก็ได้มาให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วมนะฮะในการที่จะช่วยในเรื่องทุนการศึกษาด้วยนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะถ้าผู้ชมอยากมีส่วนร่วมกับมูลที่ศรัทธาชนสามารถติดต่อมาได้นะฮะที่เบอร์อยู่ข้างล่างนี้นะครับและวันนี้นะครับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะผมอิมรอนขำวิไลคุณอายุปิ่นทองคุณฟริสนินามนะ ท่านผอ.รอสลัน นะแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่บ้านซับรีนะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ฮาลาบาลาแห่งนี้นะครับคงจากลาผู้ชมไปเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ไว้พบกันใหม่นะใน ช่วงรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยกับครอบครัวอื่นนะครับวันนี้จากลาไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย